ัสดีค่ะทุกคนค่ะอะตุ๋ยเองนะคะวันนี้อามาฟิตติ้งที่เบสเกีย CDC <c> <d c> ไม่ได้ว่าเออจะฟิตติ้งเสื้อผ้าถ่ายละครตามคาแรคเตอร์ของเราแต่ว่ามาฟิตติ้งที่นอน <c> อุ๊ยตายทำไมเราต้องมาฟิตติ้งที่นอนกันด้วยล่ะ <c> ก็คือว่ามันหลายปีแล้วนะที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ชีวิตแต่เป็นซากชีวิตมันนอนไม่พอมันนอนท่าไหนก็ไม่สบายนอนอยังไงก็ไม่เต็มอิ่มแล้วก็นึกว่าชีวิตเนี้ยคงสิ้นหวังแล้วล่ะแต่เพื่อนบอกว่าอะตุ๋ยเราอายุเยอะแล้ว ต้องนอนให้เต็มที่พักผ่อนให้เพียงพอมันมีนวัตกรรมในการนอนให้เธอมาลองได้แบบไม่เสียสตางถ้าชอบค่อยเอาไปดูแลตัวเองอะฟิตติ้งที่นอนที่เบสเกียเอาฟรีก็ไปสิคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาตุยอินบ็อกมานัดตอนบ่ายสองก็อันนี้จะเป็นรุ่น MT ค่ะที่ใช้ค่ะคุณอารองนอนได้เลยค่ะลองแล้วนะพี่นอนรุ่น MT นี้นะคะเราสามารถเลือกได้ถึงสีระดับความแบบนุ่มแน่นนุ่มแน่นต่างๆอย่างที่คุณอารอนอยู่จะเป็นระดับศูนย์คือเฟิร์มสุดเฟิร์มสุดใช่ไหมใช่ค่ะุ้ยก็สบายนะลองอันนี้อะไรนะว้าวอันนี้อะไรนะระดับสองค่ะสองเหรอใช่ค่ะอันนี้อารนอนคนเดียวเนี่ย อาก็เลือกของแบบได้เลยูุต้องค่ะเออเอ้ยดีอย่างตัวผ้าค่ะผ้า cover นี้จะเป็นนวัตกรรมว o r เทคผ้าจะมีความเย็นในตัวผ้าไล่ความร้อนระบายความชื้นค่ะแล้วก็ด้วยตัวข้างล่างค่ะจะเป็นแผงระบายอากาศแบบ3มิติจะเรียกว่าตัวนี้คือแผง a x r X เวลาความร้อนมันถ่ายลงที่นอนอะ่ะมันจะออกทางไหนตัวนี้จะออกด้านข้างแผง AX นี้ทำให้อากาศ f l o ตลอดคร์โฟ o แล้วก็สบายสิใช่ค่ะ และตอนนี้ที่คุณอานอนอยู่นะคะจะนอนอยู่กับเตียงแฟลก l x ซึ่งเป็นเตียงปรับระดับไฟฟ้าอ้าลองนะอลองปั่นไปเลยดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ดูบนที่นอนเนานะคอก็ไม่พับอย่างเงี้ย เพราะมันไดเอ็นอย่างนี้เพราะมีที่นอนมันลับอยู่ใช่ค่ะแล้วก็แนะนําปุ่มนึงค่ะจะเป็นปุ่มซีโรจีคือเป็นท่าที่ออกแบบมาโดยเฉพาะทําให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้นจะเป็นปุ่มที่เซตติ้งไว้แล้วคุณอาไม่ต้องปรับเพิ่มรู้สึกสบายไหมคะรู้สึกสบายค่ะยังมีอะไรที่สบายกว่านี้คุณอาลองกดปุ่มมาสานเราสามารถเลือกปรับการสั่นได้ค่ะระดับหัวกับเท้าสามารถเลือกได้ถึงสามระดับมันจะช่วยในการไหลเวียนของเลือดได้ดี โอ้โหอันนี้ดีมากมันจะมีการนวดผ่อนคลายเบาๆอ๋อมันไม่ได้นวดเหมือนเก้าอี้นวดที่มันแบกแบบ้แต่เขาจะค่อยๆตันตันแบบแบบอ่อนโยนมากแต่รู้เลยว่าถี่ใช่ค่ะแต่มันอ่อนโยนใช่ผ่อนคลายมันเหมือนแบบว่าเลือดมันเลี้ยงใช่ค่ะมันจะเหมือนไหลขึ้นไหลลงมันทําให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากเลยน้องน่นีอาว่ามันดูเหมือนแบบเหมือนตอนที่พ่ออา เขาตบตูดอาให้อานอนอ่ะพูดจริงมันเหมือนมันกล่อมถ้าอย่างี้เราหล,ล,ล,ลับหลับไปเลยได้ไหมอะ่ะที่นี้นะคะคุณอาสามารถหลับไปเลยได้ค่ะนานเท่าไหร่ก็ได้ไดใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวยกที่นอนหลังนี้ให้คุณอาเลยได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะน้องนเน่ขอบคุณค่ะ บอกเลยว่าพอเราตื่นขึ้นมาหลังจากที่เราหลับสบายอะ่ะมันทําให้เรารู้สึกอารมณ์ดีแล้วก็สดชื่นเรารู้สึกถึงการเต้นของหัวใจแล้วก็เลือดที่มันไหลเวียนไปได้จริงๆแล้วมันสบายตัวมากจริงๆอาอยากให้ทุกคนมาลองทําแบบอาดูนะคะการปรับระดับที่นอนด้วยไฟฟ้ามันดีคือมันจะทําให้เราได้ผ้านอนที่เหมาะที่สุดกับเราแล้วก็มันจะทําให้เราอะ่ะหลับสบายได้มากขึ้นอย่าเชื่ออานะคะให้มาเอง ให้นัดเองเพื่อที่จะเข้ามาฟิตติ้งการนอนที่เบสเกียร์สาขาไหนก็ได้ที่ใกล้ที่ทุกคนสะดวกนะคะแต่สำหรับอานะคะวันนี้อาซื้อแน่ๆที่นอน M3 นะคะที่นุ่มแบบ2แบบอาจจะเลือกแบบ2ฝั่งเลยและอาก็จะซื้อเตียงปรับระดับไฟฟ้า Flex LS ด้วยก็ <c oughs> ตัวไปชำระเงินก่อนนะจ้าทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะได้ที่นอนที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็หลับสบายกันทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ